เจ้าเบิ่งโลด วัตถุโบราณข้อย โม่ เทเสาจ้ะ เสาปูน ฮ้วย คือเฮ็ดถิ้มเฮ็ดกว้างคักแท้ ไปไสล่ะอีโอดคือบ่มาเฮ็ดช่วย งัดโครงขึ้นบ่ล่ะ อย่าสิใส่ล้นคักหลาย สิเอาถิ้มซื่อซื่อ มันไปไสคือบ่บอกมันมาเทช่วย
ก็หิวเขาก็แล้วเนาะ
เทเสา เสาปูนจ้ะ อยู่นี่ล่ะ อยู่นาจาน เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือน เอ้า หน้าสี่จ้ะ ผู้ใดอยากไปล้อมคอกงัวคอกควายก็เอาใช้นี่ล่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น ไปทำครัวทำหยังจ้ะ ตักออกตักออกมันเกินประมาณ เดี๋ยวถิ่มซื่อๆ ตำก็ยากยากเดะนี่ค่ะ สิมาล้นทีบล้นแดนขึ้นจั่งซี้ แค่ที่สิกวาดออกอีกเด้อเด้อ สิไปบองขึ้น มันเต็มแล้วมันก็บองบ่ได้เดะ ผู้ใดอยากได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดเรือน นี่แหละค่ะ เสาปูนอยู่บ้านนาจาน นาจาน อยู่ร้านนี่ล่ะ อยู่เรือน มาสั่งไปเฮ็ดเสาปูนโลดจ้ะ ยกบ้านยกเรือน สูตรประหยัด